ข่าวดี พรุ่งนี้มีเงินเข้า กดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้ รับคนละ หนึ่งพัน บาท เงินอะไรฟังด่วนค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะที่ในวันพรุ่งนี้นะคะ วันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็จะมีเงินเข้าบัญชีให้คนละ หนึ่งพัน บาทนะคะ ซึ่งเงินส่วนนี้นะคะก็สามารถที่จะกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้นะคะ ส่วนจะเป็นเงินอะไร และก็ใครมีสิทธิ์ได้รับบ้าง เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดพร้อมๆกันเลยนะคะ ในวันพรุ่งนี้นะคะ วันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็จะมีการจ่ายเงินค่าป่วยการให้กับอสมนะคะ ซึ่งก็เป็นเงินค่าป่วยการประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานะคะ ก็จะโอนเข้าให้ในวันพรุ่งนี้คนละ หนึ่งพัน บาทนะคะ เงินส่วนนี้นะคะก็จะเป็นเงินของอสมนะคะ เป็นค่าป่วยการอสมของเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ ซึ่งในรอบจ่ายเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ ก็จะมีการหักเงินสงเคราะห์ออกจากสมาชิกนะคะ ก็จะหักออกคนละ สองร้อยสามสิบเอ็ด บาทนะคะ เนื่องจากว่ามีผู้เสียชีวิต สี่ร้อยหกสิบสอง รายนะคะ ตอนนี้นะคะจำนวนเงินสงเคราะห์ที่ทางทายาทของอสมจะได้รับนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่แสนสามหมื่นสองพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ จำนวนสมาชิกที่ส่งหักเงินสงเคราะห์นะคะ ก็จะมีอยู่ประมาณ แปดแสนหกหมื่นสี่พันเก้าร้อย คนนะคะ นี่นะคะก็คือเงินค่าป่วยการอสมนะคะ ในวันพรุ่งนี้นะคะ ก็จะโอนเข้าบัญชีเข้าให้นะคะ โดยจะถูกหักเงินค่าสงเคราะห์คนละ สองร้อยสามสิบเอ็ด บาทนะคะ และนอกจากนี้นะคะ ทางอสมก็ได้เฮต่อนะคะ เนื่องจากว่ามีมติครม.ได้อนุมัติเงินค่าตอบแทนเพิ่มอีก สาม เดือนนะคะ ซึ่งก็จะมีผลตั้งแต่เดือนกรกฎาคมนี้เป็นต้นไปนะคะ ก็จะได้รับจนถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลยนะคะ ซึ่งนายอนุชาบูรพชัยศรีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้เปิดเผยนะคะว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.ได้อนุมัติโครงการค่าตอบแทนเยียวยาชดเชยแล้วก็ค่าเสี่ยงภัยสำหรับการปฏิบัติงานของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรือว่าอสมนะคะ โดยจ่ายเพิ่มให้อีก สาม เดือนนะคะ จ่ายให้ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เพื่อสร้างขวัญและก็กำลังใจที่ดีให้แก่อสมนะคะ ผู้ที่ปฏิบัติงานในการเฝ้าระวังป้องกันและก็ควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือว่าโควิด สิบเก้า ในชุมชนนะคะ ซึ่งที่ผ่านมานะคะ อสมก็ได้รับค่าตอบแทนเพิ่มเติมอย่างถ้วนหน้ามาอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ ตั้งแต่ช่วงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา จนถึงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ซึ่งก็เป็นระยะเวลา สิบหก เดือนนะคะ กรอบวงเงินรวม แปด พันสามร้อยสี่สิบแปด ล้านบาทแล้วนะคะ นี่นะคะก็คือข่าวดีนะคะ ที่ในวันพรุ่งนี้นะคะ วันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ อสมนะคะ ก็จะได้รับเงินค่าป่วยการของเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คนละ หนึ่งพัน บาทนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ